มาณร้อยกิโลพี่น้องเพื่อมากราบไหว้บูชา
น้ำมาถ่ายน้ำแม่ อะไรลูก
รูปปั้นสินไสสินไส พญาครุฑพญาครุฑ รูปปั้นสินไสเนาะ สินไส
คือหมดบ่อนใดก็ได้
พญาครุฑพญาครุฑ
พอไป
กุมารทองกุมารทอง
เฮ้เขาบอกว่ากุมารทอง
รูปปั้นกุมารทอง
กุมารทอง โอ้ไปไปขึ้น เขาบอกว่าเขาหน้าพ่อเกิดบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะบอกขึ้น
อยู่ต้นไม้ใหญ่ห่มต้นไม้ใหญ่เพิ่นสร้างพระพระพุทธรูปนะพี่น้อง
ไม่บาโคตรสูง
พุทธรูปพราหมณ์ พราหมณ์เฒ่าเนาะพุทธรูปพราหมณ์เฒ่า ตามทางย่าง เพิ่นจะสร้างพระพุทธรูปรูปปั้นพระพุทธรูปเนาะพี่น้องเนาะ
สถานที่ปล่อยปลาค่ะ
มีปลาบ่ มีบ่ปลา เห็นบ่ปลา
มีเงิน เงิน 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 เงินบ่ โอเค
ศาลาบ่อนพักผ่อนเนาะออกตนญาติโยม ศาลาบรรเทาทุกข์พี่น้อง ออกตนญาติโยมที่มาทำบุญเนาะสามารถมานั่ง อยู่ศาลานี่เนาะ บรรยากาศเย็นๆลมพัด ที่ครูบาเพิ่นได้สร้างไว้เนาะพี่น้อง อากาศเย็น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  บอกเลยว่ามาสัมผัสกับบรรยากาศ ที่ว่าอากาศสดใส ลมเย็นพี่น้อง งามเนาะเพิ่น เพิ่นได้ออกแบบการวาง พระพุทธรูปแต่ละองค์เนาะ เพิ่นบ่ให้ไปเด้ลูกหั้นเพิ่นตันน่ะ เทะ
เป็นหยัง
เพิ่นบ่ให้ข้ามให้บ่เพิ่นเอาเสือกฟางมากลับกลับกลับ
เป็นหยังก็ซื้อบ่อยไป
ไปมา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 บ่ทันแล้วไปไป
เขาเฮ็ดหยังบ่แล้ว
อืมทางนี่เพิ่นทางนี้เพิ่นบ่ให้ไปเนาะพี่น้องเพิ่นเอา
เขาเฮ็ดทางทันแล้ว
เสือกฟางกั้นเมี้ยนเนาะ
เลย ไปพอฮับไปฮับไปเกลือปลาคนเดียวเด้อ ไป
กรประสิทธิ์ หัวหน้าแผนกพลังงานและบ่แร่แขวงเซกอง จำนวน แปดล้านกีบ ท่านยิ่งทอง อินทาประสิทธิ์ประธานบริษัทอินททิพย์ก่อสร้าง วังศรีพัฒนาหัวหน้าสกิจการ มูลค่า ศาลา ศาลาโบทรงโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ทรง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 วัดทรงทรงสิมเนาะ